มาดูท่อนโซโล่ intro ครับเพลงนี้อยู่ใน key B ครับหรือ G sharp minor หรือ A flat minor ก็ได้ครับ สายสี่ช่องที่หก ดันสายสามช่องที่หก สี่ แล้วก็ดันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ดัน คลายลงมา ถอยมาช่องที่สี่ hammer on แล้วก็ pull off สี่หกสี่แล้วก็สไลด์มาช่องที่สาม สายสี่ช่อง ที่สี่ จากนั้นขึ้นมาสายห้าช่องที่หก สไลด์มาครับ ลงมาสายสี่ช่องที่สี่ ดิน หก แล้วก็ลงไปสายสามช่องที่สามแล้วดัน คลายลงมาดันครึ่งเสียงครับ คลายลงมา สายสี่ช่องที่สี่ แล้วก็ดีหนึ่งครั้งสไลด์มาหก ต่อไป ขยับมาสายสามช่องที่สิบสาม ดันสายสองช่องที่สิบสี่ คลายลงมา คลายลงมานี่จะสไลด์กระชากนะ สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ ถอยมาช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม ลงมาสายสองที่สิบสอง ลงมาตอบสิบสี่สอง ดันเสียง จากนั้นถอยมาช่องที่สิบสอง สิบสี่ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ ดันหนึ่งเสียง ขึ้นมาสายสองที่สิบสี่ สิบสอง จากนั้นขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสาม สิบเอ็ดสายสาม สาม ลงไปสายสองช่องที่สิบสี่ ดันเสียงคลายลงมาสิบสอง สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสี่ สิบสอง จากนั้นก็เว้นไป ช่วงหนึ่งแล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ สายหนึ่งนะครับแล้วขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสอง อามาดูต้นโซโล่กลางครับ เริ่มต้นที่สายห้าสไลด์มาช่องที่หก ไปสายสี่ช่องที่สี่ หก สายสามช่องที่สี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่หก ลงไปสายสามช่องที่หกดันหนึ่งเสียง พอคลายลงมาสไลด์ หกเจ็ดหกสไลด์อย่างเดียวครับ ทำช่องที่สี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่หก ลงไปสายสามช่องที่สี่ เอามาออกมาหก อ่าจากนั้นก็ สไลด์มาถึงช่องที่หกสายเป็นสายสามอยู่ สายสองเจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่หกสไลด์มาแปด แล้วก็สไลด์กระชากแปดก็แปด ไปมาช่องที่หก แปด อ่าขยับนิ้วถอยหลังมาเป็นดันสายสามช่องที่หก หนึ่งเสียงคลายลงมา ถอยถอยมาช่องที่สี่ จากนั้นก็ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสาม ลงมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม สายสองช่องที่สิบสอง อ่าขึ้นมาช่องที่สิบเอ็ดของสายสามอีกเหมือนเดิม สิบสาม สิบเอ็ด สิบสามสายสองที่สิบสอง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสี่สไลด์มาสิบหก ถอยมาช่องที่สิบเอ็ด สายสองที่สิบสี่ ขยับลงมาสายหนึ่งที่สิบสี่ เก้า ถอยมาสิบเอ็ดแล้วถอยมาช่องที่เก้า สายสองที่สิบสอง ก็ช่องที่เก้า ลักษณะนี้ลูกเป็นทาโทนิก ชุดแรกก็จำที่นี้ให้ได้ก่อนเนี่ย สิบสี่สไลด์มาสิบหก สิบเอ็ด สิบสี่สายสอง มาสายหนึ่งที่สิบสี่ สิบเอ็ด เก้า สายสองที่สิบสองแล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ด เก้า สายสองที่สิบสอง เก้า อ่าตอนนี้จะเปลี่ยนฟอร์มนิ้วมาเป็นช่องที่เก้า เจ็ด สายสองช่องที่เก้า เจ็ด ขยับลงไปสายหนึ่งช่องที่เจ็ด สายขึ้นมาสายสองช่องที่เก้า เจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่แปด ลงไปสายสองช่องที่เก้า เจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่แปด หก สายสี่ช่องที่เก้า ตรงนี้จะยากนิดนึง ก็ขึ้นมาสายห้า ช่องจากช่องที่เก้าสไลด์มาสิบเอ็ด สายสี่ช่องที่เก้า สายสามช่องที่แปด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้าสไลด์มาสิบเอ็ด ลงไปสายสองช่องที่สิบเอ็ด สอง สิบสี่ แล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งและดันหนึ่งเสียง อ่านั้นมาสายหนึ่งช่องที่สิบหก ดันสายสองช่องที่สิบเก้า และขยับมาสายสามช่องที่สิบแปด คลายลงมา สิบหก อ่าแล้วถอยมาช่องที่สิบสาม ลงมาสายสองช่องที่สิบสี่สไลด์มาสิบหก ถอยหลังมาสิบสี่ สี่สิบหกก็ถอยหลังกลับขึ้นมาช่องเดิมนะ สิบสอง สิบสี่คุณดอฟมาสิบสอง ขึ้นมาสายสามสิบสามสิบ อ่า สายสองสิบสี่ สี่ สอง สิบสี่ สิบสองสายสาม สายสองสิบสอง ขึ้นมาสายสามที่สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม แล้วคุณออฟมาสิบเอ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสาม ลงไปสายสามที่สิบเอ็ด อ่าภาษานี้ ซับซ้อนนิดนึง นะครับ สายสามช่องที่สิบสาม สายสองช่องที่สิบสี่สไลด์มาสิบหก ถอยกลับขึ้นมาสิบสี่ สิบสองสิบสี่ คุณออฟมาสิบสองขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม ลงไปสายสองที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม คุณออฟมาสิบเอ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสาม ลงไปสายสามที่สิบเอ็ด อ่าสายสี่ช่องที่สิบสาม สองสิบสอง แล้วก็มาดัน จะคลายลงมาก็ถึงขยับนิ้วมาเป็น สองแล้วก็ hammer on มาสิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง อ่าอยู่ท่อนโซโล่จบนะครับ เริ่มต้นที่สายสองตรงที่สิบสี่ hammer on มาสิบหก แล้วก็ pull off มาสิบสี่เหมือนเดิม แล้วก็สไลด์ถอยหลังมาตรงที่สิบสอง อ่า ลักษณะนี้สิบสี่ สิบหก สิบสี่ hammer on pull off สไลด์ถอยหลังมาที่สิบสองขึ้นมาสายสามตรงที่สิบสาม ตรงไปสายสองตรงที่สิบสอง อ่า และมาช่องที่สิบสี่ด้านหนึ่งเสียง คลายลงมา จากนั้นก็มาสายหนึ่งตรงที่สิบหก สิบสี่ขึ้นมาสายสองที่สิบหก ลงไปสายหนึ่งที่สิบสิบสี่ ขึ้นมาสายสองตรงที่สิบหก สิบสี่ สิบหก ทำทั้งสิบสิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง สายสามตรงที่สิบสาม ลงมาสายสองตรงที่สิบสอง อ่า หมดแล้ว